แผนยังไงครับ สัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์ที่ สิบถึงสิบสอง เมษายนครับ ตอนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารูปแบบนี้นะครับ การนับขึ้นกับนับลงลูกบอลนะครับ ไม่เท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ <coughs> นับขึ้นมากกว่า งั้นต้องตั้งพื้นฐานว่าราคารอบนี้ทองคำมีโอกาสจะ breakout คู่สมมาตรเนี่ยไปไว้ไปอยู่ด้านบนนะครับอ่ะก็คือมองว่ามีโอกาสจะเบรกขึ้นด้านบนไปเล่นโซนด้านบนนะครับ เมื่อเบรกด้านบนแล้วนะครับเบรกสองศูนย์ห้าแปดแล้วนะครับ ใช้ สองศูนย์สามห้า เป็นแนว stop นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าราคาดันเบรกข้างล่างก่อนนะครับเบรกสองศูนย์สามห้า ก่อนนะครับนะก็ใช้ด้านบน สองศูนย์ห้าแปด เป็นแนว stop เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ค้างในคู่สมมาตรเนี่ยก็ดูว่าจะ breakout ด้านไหนนะครับ สามารถ bias ฝั่งที่เบรกได้เลยนะครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับทองคำทองคำสัปดาห์ก่อนครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับผมบอกทุกคนว่าทองคำครับ sideway อยู่ในกรอบแนวต้านคู่สมมาตรโซนสีเหลืองตรงนี้นะครับนะก็ด้วยความที่ลูกบอลนะครับสีเขียวนับมากกว่าสีแดงณตอนนั้นนะครับก็ให้น้ำหนักโอกาสจะเบรกขึ้นด้านบนสูงกว่า แต่ก็ตามครับถ้าเบรกด้านไหนก็ต้อง bias ที่ด้านนั้นนะครับเช่นถ้าเบรกลงนะครับก็ให้ใช้แนวต้านตรงนี้นะครับเป็นแนวที่ห้ามผ่านถ้าเบรกขึ้นนะครับก็ใช้แนวรับตรงนี้เป็นแนวที่ห้ามหลุดนะครับสุดท้ายเปิดมาวันจันทร์นะครับก็ break down ลงมาแล้วก็ต้อง bias ฝั่งลงเนาะ ฝั่งลงก็แปลว่าห้ามผ่านแนวต้านด้านบนนี้ราคาก็ค่อยๆ throw back ขึ้นมาณบริเวณนี้ก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะครับเอาละทุกคนครับคราวนี้ครับทุกคนในช่วงที่ week ที่แล้วนะครับเราติดวันหยุดช่วงสงกรานต์นะครับก็จะมีวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ตลาดบ้านเราปิดไปแต่ว่าทองคำโลกเนี่ยเขายังเปิดเทรดกันอยู่นะครับทั่วโลกนะไปดูกันหน่อยครับไปดูกันบ้านกันหน่อยว่าแอบดูกันบ้างกันหน่อยว่าระหว่างที่เราหยุดเนี่ย ชาวบ้านชาวช่องก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นทองคำโลกนะครับตัว spot นะครับ สังเกตดูดีครับว่าวันที่ สิบสาม กับวันที่ สิบสี่เนี่ยสิบสามเนี่ยมีจังหวะที่ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปด้านบนทำ high สูงขึ้นได้ซ้ำไปนะครับแต่วันที่ สิบสี่ นี่สิฮะ ราคาลงมาค่อนข้างแรงและ สิบสี่เนี่ยลงต่ำลง ลงแรงกว่าวันที่ สิบสอง ด้วยซ้ำไป สิบสอง อยู่แถวบริเวณนี้นะก่อนที่เราจะหยุดเนี่ยอยู่แถวบริเวณเนี้ยสิบสาม ขึ้นไป สิบสี่เนี่ยลงมาต่ำกว่าเดิมอีกอ่ะคราวนี้ทุกคนครับพอจะรู้แล้วนะว่า สถานการณ์ของทองคำตอนเปิดมาใน week หน้าเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับก็น้ำหนักที่อาจจะมีการ gap down ลงมาเนี่ยก็จะสูงกว่านะครับอย่างไรก็ตามครับเล่นฝั่ง short ค้างเอาไว้เนี่ยอย่าผ่านแนวต้านโซนด้านบนบริเวณนี้นะอ่ะ คราวนี้ทุกคนครับในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยรูปทรงแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันนะเราพอจะรู้นะว่าเปิดมาน่าจะ gap down มากกว่านะแต่ว่ารูปทรงเนี่ย ถ้าเกิดจะลงเนี่ยลงไม่ควรจะหลุดแนวรับบริเวณไหนอ่าแล้วก็แน่นอนครับคนเล่นฝั่ง short รู้อยู่แล้วว่าแนวต้านนี่ห้ามผ่านนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับนะถ้าเล่นฝั่ง short นะครับแนวต้านนี่ห้ามผ่านแต่ถ้าเกิดลงมาเนี่ยแล้วอยากไม่อยากให้มันเสียทรงนะครับ แนวรับถัดไปไม่ควรจะหลุดบริเวณไหนอะไรยังไงนะครับใครสนใจใช้งาน indicator ตัวนี้นะครับแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีนะครับสามารถที่จะ เปิดพอร์ตแล้วเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ